ตัวละครชื่อแท็กซี่เหรอ แกมันชื่อแคทซี่ เป็นสาวปากชมพูอยู่ดีๆ จะให้ไปขับแท็กซี่สีเขียวเหลืองเฉย ไม่ใช่ น้องแคทซี่แคทซี่แคทซี่ no taxi เข้าใจบอ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JASMINNIIIZ นะคะ วันนี้เราจะมาแต่งตัวตามสั่งกันนะทุกคน แต่ว่าจะเป็นธีมอะไรนะคะ เดี๋ยวรอเข้าไปดูในคลิปเลยนะ แล้วหลังจากแต่งตัวตามสั่งเสร็จอะเราจะไปเดินในโซนฟรีสไตล์ต่อ ฉะนั้นเราต้องห้ามโทรมเด็ดขาด เราต้องเริ่มจากการแต่งหน้าก่อน เพราะตอนนี้ดูสีปากจะซีดมากเลยนะ วันนี้จะมีลิปใหม่มานะคะ นี่เลยทุกคนนี่ Maybelline นะคะ Super Stay Teddy Tint นะ มันจะเป็นลิปจิ้มจุ่มเนื้อ tint นะคะ สัมผัสมันก็จะนุ่มเหมือนกับหมีเท็ดดี้อะแล้วให้ finish แบบ soft matte เนื้อก็จะเบาสบายปากมากนะคะ แล้วมันจะติดทนถึง 12 ชั่วโมงนะ แบบ no transfer เลย ก็คือเล่นเกมไปอะไรไปเนี่ย ลิปมันจะไม่หลุดเลยนะคะ ยังคงติดทนอยู่ แล้ววันนี้จะได้มา 2 สีนะทุกคน อันนี้จะเป็นสี 15 Skinny Dip นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสี 25 Baby Tee นะคะ ที่จะทาไปเมื่อกี้เป็นสี 15 นะคะ Skinny Dip เนาะ เดี๋ยวจะขอทาก่อน มันสามารถทาได้หลายแบบมากเลยนะ เดี๋ยวจะลองทาแบบ ฟุ้งๆ ให้ทุกคนดูก่อนนะ อันนี้จะเป็นแบบฟุ้งๆ นี่เห็นไหม อันนี้คือถ้าเราจะทาแบบฟุ้งๆเบลอๆก็ทำได้นะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ สวยไหม สวย ใช่ สวย หรือปกติอ่ะจะไม่ค่อยชอบทาแบบเบลอๆใช่ปะ จัดก็จะทาแบบเต็มปากได้เลยนะคะ สีสวยมากทุกคน เดี๋ยวจะลองทาให้ดู นี่ เราก็กวาดไปเต็มๆปากเลย สวย
Wow.
นี่ อันนี้ถ้าแบบใครที่ชอบทาแบบเต็มๆปากนะคะ คนที่แบบทาลิปไม่เป็นหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะชอบทาเหมือนจัดใช่ไหมแบบนี้ สวย สวยมาก แต่ปกติแล้วจะไม่ทาลิปสีเดียวนะคะ ถ้าเกิดใครที่ชอบดูจัดเป็นประจำจะรู้นะ จะทาแบบอีกสีหนึ่งนะคะ เข้าไปในขอบปากตลอดนะ ซึ่งวันนี้จะใช้เบอร์ 25 นะคะ Baby Tee ของ Maybelline ตรงเนี้ยเนาะ เอามาทาด้านในปาก เพื่อที่จะได้แบบให้มันเป็นแบบ2เฉดสี ดูนะ ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้ เห็นไหม มันก็จะได้แบบข้างนอกสีชมพู ข้างในก็จะอมแดงๆนิดนึง แล้วก็จะทาแบบด้านบนให้มันเป็นปากกระจับ นี่ เป็นไง สวยไหม เออ จริง ๆ แล้วเราสามารถเอามาทาแก้มได้ด้วยนะคะ แทนแบบพวก blush on เดี๋ยวจะลองทาแก้มให้ดูทั้งสองสีเลย เดี๋ยวด้านนี้จะทาสี 15 ส่วนด้านนี้จะทาสี 25 นะคะ สีมันจะแบบไม่ได้เหมือนกันนะ แต่มันก็จะคล้ายกัน แต่นี้เราแต่งบน stream เราแต่งอยู่บ้านนะมันไม่เป็นไรหรอก นี่เราปาดไปอย่างนี้เลย นี่สี 15 นะคะ Skinny Dip เนาะ ก็แตะแตะแตะแต้มแต้มแต้ม อุ้ยแกมันแบบ คือเนื้อมันเบาอะ มันเบา มันไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบเหมือนเราทาลงไปเห็นไหม อันนี้สีนี้ ชมพูเบาๆ เบาปะอุ้ยมันดูธรรมชาติมากเลยอะ เดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นเบอร์ 25 นะคะ ทุกคนเบอร์ 25 Baby T ถ้าอันนี้ทาแก้มน่าจะแดงขึ้น เดี๋ยวลองดูก่อน จ๊ะอาจจะชอบแก้มแบบแดงๆ อุ๊ย อันนี้รู้สึกชอบสีนี้มากกว่า อุ๊ย สีนี้ทาแก้มสวยอะ ว่าเดี๋ยว อุ๊ย อันนี้แดงแดงกว่าชอบ นี่ทุกคนเป็นไง ชอบอันนี้มากกว่า เดี๋ยวจะลงอีกข้างนึงเป็นสีเบอร์ 25 Baby T นะ จะได้เหมือนกัน ชอบสีนี้มากกว่า นี่ลงเลย จริง สวยยัง สวยละไปะเดี๋ยวเราไปแต่งตัวตามสั่งกันดีกว่าค่ะทุกคน ไปกันเลยจ้า วันนี้จะไปเดินโซน วันนี้จะไปเดินโซนฟรีสไตล์ ฉะนั้นแล้วจะขอ request ตัวละครผู้หญิงที่น่าแซ่บที่สุดก็คือตัวนี้แคสซี่แคสซี่ขอเป็นตัวละครที่น่าแซ่บที่สุดอย่างแคสซี่ แล้วจะขอเป็นคนเลือก makeup
Okay.
ส่วนทรงผม เสื้อกระโปรงกางเกงรองเท้า ทุกคนเป็นคนเลือก แต่ธีมวันนี้จัดจะขอเป็นธีมแบบธีมชุดหมีที่ไม่ใช่ชุดคลุมหมีได้ไหม เราจะใส่ชิ้นส่วนหัวเสื้อกางเกงอื่นๆที่เป็นหมี แต่ไม่ใช่ชุดคลุมหมีอันเนี้ยนึกออกปะไม่ใส่ชุดคลุมหมีอย่างเงี้ยเราไม่ใส่ขอเป็นชุดหมีผู้หญิง ขอแบบแซ่บๆด้วยนะ ให้หนูมาจีบ ไม่เอาแบบชุดหมีเรียบร้อย หรือว่าชุดหมีเซ็กซี่จนโดนแบนนี่ไม่เอา นะคะ เดี๋ยวเราลองมาแต่งตัวชุดหมีกันนะ แต่จัดขอเลือก makeup ก่อน เพราะว่าวันนี้จัดอยากได้ makeup ที่ปากสีชมพูเหมือนสีลิปจัดอะที่ทาวันนี้ ฉะนั้นเราจัดขอหาก่อนว่าสีชมพูตุ่นๆวันนี้อันไหนเหมาะที่สุดเฮ้ยอันนี้สีนี้ไหม สีนี้พี่ว่าแอบคล้ายคล้ายไหมพี่เอาหน้านี้นะคะ หน้าอาจจะไม่ได้สวยถูกใจบาดใจ แต่ขอให้ทุกคนช่วยเลือกทรงผมที่เป็นทรงผมดูหมีหมีมันมีไหมทรงผมผู้หญิงที่มันดูหมีหมีมันมีปะ มันมีไหมแก หมวกรูปหมีสีน้ำตาลมีเหรอคะของผู้หญิงนะเดี๋ยวแป๊บนึงพี่เลื่อนก่อน หมวกหมีสีน้ำตาลเอ้ยอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมอุ้ยทำไมน่ารักอะ วิเอาอันนี้เลยเนาะอันนี้เลยเนาะพี่ว่ามันได้ mark ไว้ก่อนชื่นชอบเอารองเท้าเราจะใส่ตีนหมีสีอะไรวันนี้ถามก่อน จะใส่ตีนหมีสีอะไรหมีมันจะมีอยู่5สีค่ะทุกคนอยากใส่สีอะไรชมพูดำเหลืองน้ำเงินแดง ชมพูดำเหลืองน้ำเงินแดงค่ะอ่ะเลือกเลยโหวตเลยอันไหนขึ้นเยอะสุดพี่เอาอันนั้นอันไหนขึ้นเยอะสุดในคอมเมนต์นะคะเราจะเลือกอันนั้นมันจะมีอยู่ทั้งหมด5สีนี้ค่ะทุกคนเห็นไหม ชมพูนี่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  สีดำนะคะตอนนี้สีดำโหวตเยอะมากนะคะรวมมาประมาณ100จะ150เลยเนี่ยโอเคงั้นเราจะใส่เป็นตีนหมีสีดำนะตอนนี้เราได้ทรงผมได้รองเท้าแล้วเรามาเลือกเสื้อไหมเสื้อมันจะมีเสื้อที่มันเป็นแบบ fur ขนขนน่ารักน่ารักไหมเสื้อควรใส่อะไรเสื้อยืดลายหมีผู้หญิงมีปะแกมีไหมอะเสื้อหมีอันนี้เสื้อเป็ด เสื้ออันนี้หรือเปล่าอันนี้กล่องหมีปะทุกคน ใช่ไหมเอ้ยเสื้อกล่องหมีไหมอ่ะเดี๋ยวพี่มาก่อนมันมีกล่องหมี1อันเฮ้ยกล่องหมีน่ารักนะเสื้อหมีติดแขนตัวไหนอะคะเสื้อหมีเสื้อขาวแถบกลาง อ๋ออันนี้เหรอ อันนี้เหรออันนี้เหรอ อันนี้ปะ อันนี้ปะ ถูกไหม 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 มันจะตัวใช่ตัวนี้ตอบโจทย์อยู่นะมันเป็น fur แต่ว่ามันจะเป็นชุดกระต่ายจริงๆแล้วมันเป็นชุดกระต่ายถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะ hood เอลลอยอ๋ออันนี้เสื้อแขนหมีสีแดงพี่เจอแล้ว เจอแล้วทุกคนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่โอเคงั้นชุดหมีเราจะมีให้เลือกทั้งหมด3ตัวนะแดงน้ำตาลหรือขาวอันไหนเยอะสุดเลือกอันนั้นตอนนี้นะคะสีแดงโถมเยอะมากสีแดงโถมมาทั้งหมด250คอมเมนต์แล้วงั้นโอเคเราใส่สีแดงเสียงเป็นเอกฉันท์สีแดงเยอะสุดนะตอนนี้จะล่อไป300แล้วอะต่อไปกระโปรงกางเกงค่ะจะใส่อะไรที่มันหมีหมีดีมันมีอะไรที่มันแบบหมีหมีไหมกางเกงสีฟ้าเรดไรสั้นเกงอูฐชุดผู้ชายได้ไหมแก ผมก็เลือกแล้วเสื้อก็เลือกแล้วรองเท้าก็เลือกแล้ว แกจะมาเปลี่ยนเพศตัวละครตอนนี้ไม่ได้ มันบ่ได้ เปิ้นใส่กันมาบ่จะเซตอยู่แล้วนี่สุดจะมาเปลี่ยนบ่เดียวนี่มันบ่ได้แล้ว ชุดในเซตหมีอ๋อพี่กำลังหาชุดในเซตหมีนี่ไง อ๋อชุดนี้เลยเหรอคะตัวนี้เลยเหรอก็น่ารักอยู่นะ ระหว่างสั้นกับยาวค่ะทุกคนทุกคนช่วยกันโหวตนะคะระหว่างใส่ขายาวหรือสั้นอะขาสั้ ใส่ออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ ถุงเท้าก็จะเป็นสีเหลืองตัดแดงเนาะเข้ากับแมทซึ่งกางเกงตัวนี้มันจะเป็นกางเกงชุดคู่กับเสื้ออันนี้เลยนะคะ หรือจะใส่เป็นกางเกงขายาว กางเกงปาโต้กางเกงแบบ skin เขาเรียกว่า skinny หรอ skinny ผู้หญิง ระหว่างขาสั้นกับขายาวแล้วแต่จะเลือกอ่ะตอนนี้ขาสั้นนำโด่งเลย ขาสั้นตอนนี้มาแล้วค่ะ100 กว่าคอมเมนต์แล้วยังไปต่อด้วย โอเคงั้นเราสรุปแล้วเราคือจะใส่ขาสั้น ตอนนี้เราเคาะแล้วนะ ทรงผมหมีนะคะ เสื้อหมีกางเกงหมีรองเท้าตีนหมี หมีทั้งชุดหมีทั้งเซ็ต ส่วนตรงนี้มันมีอะไรที่มันเป็นหมีหมีไหมผ้าปิดปาก แว่นตา ผ้าปิดตาอะไรที่มันมีลายหมีไหม มันมีไหมอะคะไม่น่ามีไหม ถ้าไม่มีเราก็จะใส่เป็นแว่นตาหรือผ้าปิดปากที่มันเข้ากับชุดก็พอก็ได้นะหุย ผ้าปิดปากลายหมี ไม่แกเราใส่ผ้าปิดปากไม่ได้ เราทาลิปมาซะสวยเราใส่ผ้าปิดปากแล้วใครจะเห็นปากเราอะ คิดว่าใส่แว่นดีกว่า แต่อาจจะต้องหาแว่นลายแบบน่ารักน่ารัก แว่นหัวใจ โอเคได้ แว่นหัวใจอ๋อนี่ไงเจอละ ใส่เป็นอันนี้นะคะ แว่นหัวใจ
Okay.
ส่วนอาวุธเราถือมันมีอาวุธอะไรที่มันถือเป็นไอ้นี่ไหมหมีหมีไหมมีอะไรลายหมีอะ หมัดหมีมีครับ มีหมัดหมีเหรอคะ มันคือหมัดปุยนุ่นหรือเปล่า อันนี้หรือเปล่า เอ้ย อันนี้ได้หรือเปล่า Claw of Fury มันดูแบบกรงเล็บ อันนั้นหมัดเสือเหรอ ให้มันแปลงร่างเป็นหมีไม่ได้หรอ มันไม่มีหมัดไหนเท่แล้ว นี่ก็หมัดโพนี่ หมัดยูนิคอร์นหมัดทะลวงสวรรค์ หมัดกระดูก ไม่มี teddy bear punch หน่อยเหรอเพื่อน หมัดอันไหน หมัดอันไหนเดี๋ยวนี้ใส่แล้วคนเขาจะแบบมามุงอะทุกคน หมัดไซตามะ ไซตามะเขายังมุงกันอยู่เหรอ เป็นไซตามะเนาะ
Okay.
อะ ทำไมเขายังชอบไซตามะกันอยู่ อ๋อ มันเป็นของ rare ฉะนั้นเท่ากับว่าเรามีของ rare ถูกไหมโอเค ได้ ส่วน สัตว์เลี้ยงคู่หูแน่นอนว่าเราต้องเอาพี่หมีไป มีแพนด้าใส่ skin หมี อ่ะ พาไป นี่ สรุปลุคแต่งตัวตามสั่งของเราวันนี้ ทรงผมนะคะ เป็นทรงผมหัวหมีนะคะ แบบนี้เนาะแล้วก็เสื้อนะคะ เป็นเสื้อหมี เสื้อยืดหมีติดแขนนะ เป็นแบบ oversize ของผู้หญิงนะคะ สีแดงเหลืองแบบนี้เนาะพร้อมกับกางเกงที่เข้าเซตกับเสื้อนะ แล้วรองเท้าเราก็เลือกเป็นรองเท้าตีนหมีแพนด้า แล้วก็ใส่หมัดไปด้วยเป็นหมัดจริงจังนะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเป็นพี่หมีนั่นเองนะคะ พร้อมจะไปย่านคนชิลกันยัง ทุกคนปากจะซีดไหม ไม่ซีดเนาะยังสวยอยู่ สวยเหมือนตอนต้นคลิปเลย ทุกคนว่าวันนี้พี่จะจีบหนุ่มได้สักคนไหม <laughs> ไม่ได้จีบหนุ่มมานานมากแล้วอะสวัสดีครับ เห็นหมีไหมครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวโอ้โหสวัสดีครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ไอยชื่ออะไรครับเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวชื่อสมชายขายถั่วครับ
โอ้สมชายขายถั่วเหรอคะ เราชื่อหอมแดง
ใช่โอ้
หอมแดงจอมอรู้จักปะ
ชื่อหอมแดง อุ้ย ไม่รู้จักใครอ่ะ หยอกหยอกหยอก
อุ้ย แล้วหยอกหยอกนี่คือรู้จักเหรอ
ไม่รู้จักพี่พูดไปงั้นแหละ
แล้วสมชายขายถั่วอะไรอ่ะ
ถั่วแล้วพี่พี่อยากกินไหมล่ะ
แกะให้หน่อยดิ
อุ้ย
นี่เดี๋ยวก่อนนะถ้า
เนื้อแก่ตั้ง
ถั่วแล้วมันกินแล้วตดเหม็นไม่ใช่เหรอ
อ๋อเมื่อกี้เน็ตผมกากพี่ขอตังค์เติมเน็ตหน่อย
โอ้เอาเท่าไหร่น้อง
20 บาทพอพี่
20 บาทพอแน่ใจนะ
ไม่ขอเยอะ
อ่ะ เอาเลขมา
<laughs> หยอกเล่นพี่หยอกเล่นพี่หยอกเล่น
เอาพี่ให้จริง พี่อยากกินถั่วและ
อุ้ย
แล้วเราโสดหรือเปล่า
โสดพี่
โสดมากี่ปีแล้ว
โสดมา2-3 ปีได้แล้วพี่
อ่ะแล้วคนเมื่อกี้นี่คือ เพิ่งเลิกไม่ใช่เหรอ
คนนั้นผมไม่รู้จักพี่ใครก็ไม่รู้
อ้าว ว่าแย่จัง
ใช่พี่ใช่พี่
เราเล่นเก่งไหมอ่ะ
โอ้โหเล่นกากพี่โคตรกากเลยต่อต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเวลาผมเล่นอ่ะ
เราไป งั้นเราไปลดแรงด้วยกันไหม
พี่ไปกับผมอ่ะผมพาแบบไปต่ำเตี้ยเลี่ยดินไปโชว์ skill ไว้พี่
อุ๊ยได้ดิงั้นเดี๋ยว เราไปลดแรงกันดีกว่า
ได้พี่โอ้โหพี่ที่จัดพี่เป็นไอ้นี่ปะเนี่ย
คะ
พี่จัดปะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ พี่จัดไหนอีกอ่ะพี่ชื่อจอมอ
ยี่โมปะเนี่ย พี่จัดปะเนี่ย
ยืมไอดีพี่เขามาเพื่อนกัน เนี่ย
โอ้โหผมว่าเจอคนดังวะเนี่ย
อุ๊ย
ได้ออกท็อกได้ออก
ไม่พี่ไม่มีปัญญาซื้อหรอกปักธงอ่ะเห็นพี่จัดบอกอัน
ได้ออก ได้ออก
เป็นแสน
<laughs> อันนี้พี่จัดจริงนะเนี่ยผมว่าสิ่งคุ้น
ไม่ใช่
ๆเอาดี
ไม่ใช่เพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนสนิทกัน
เอาดีพี่ ใช่หรอ
เพื่อนสนิทกันโอ้ไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นดิเดี๋ยวไปเล่นด้วยกันก็รู้พี่จัดมันเล่นเก่งเราเล่นไม่เก่ง เอาไอดีมันมาเพราะว่าไอดีมันของเยอะเฉยๆ
เก่งพี่ อ๋อโอเคโอเคนั้นลืมไปพี่ไปโถ
ไปไหมไปไหมเราแอดเพื่อนไปละ
บายบายพี่บายบายบายได้พี่ผมรับรับ
รับเพื่อนยัง <laughs> อยากคุยนะ น้องขอตัวช่วย ขอตัวช่วยจะไปแบกหนุ่ม น้องเด็กๆในแคนใครว่างมั่งพี่ขอตัวช่วยหน่อยอย่าไปแบกหนุ่ม แต่งตัวตามสั่งวันนี้นะคะเราก็แต่งตัวตามสั่งไปแล้วไปปั่นคนไปแล้วไปเล่นแรงไปแล้ววันนี้บอกเลยว่าเล่นเกมได้แบบทั้งวันจริงๆทุกคนแล้วลิปของจาร่ายังไม่หลุดเลยนะคะยังติดทนแน่นอยู่เลยดิดูดิ เผื่อใครอยากไปตามนะสองสีที่จะใช้อันเนี้ยเป็นเบอร์ 15 Skinny Dip นะคะ กับเบอร์ 25 Baby Tee นะสองสีนี้สวยมากนะคะ เผื่อใครชอบก็ไปตามสีตามจัดได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะคงต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วแต่งตัวตามสั่งรอบหน้า เราจะแต่งตัวธีมอะไรและไปทำอะไรกัน รอติดตามชมกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ